สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแชร์ความรู้เทคนิคการถ่ายวิดีโอนะครับว่าถ่ายยังไงบ้างโดยเราจะเริ่มจากพื้นฐานนะครับแล้วก็การถ่ายแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเทคนิคการถ่ายนะครับว่าเราจะถ่ายกันแบบไหน มันง่ายขนาดไหนนะครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็เราเนี่ยถ่ายกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับพื้นฐานแรกนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับตัว กล้องที่เราจะใช้ถ่ายไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือนะครับหรือว่าเป็นกล้องคอมแพคต่างๆนะครับซึ่งหลักการทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนว่ามันมีหลักการถ่ายประมาณไหนนะครับซึ่งตัวไหนก็ถ่ายเหมือนกันอันนี้ส่วนใหญ่ค่ายมือถือของเราก็จะเป็นตัวนี้เป็น Apple นะครับตัวนี้เป็นของ Android นะครับ หลักการถ่ายเหมือนกันนะครับแค่เรารู้เทคนิคทุกอย่างถ่ายเหมือนกันตัดต่อเหมือนกันง่ายเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับในการถ่ายทำเป็นใช้ Apple นะครับ ในการถ่ายเดี๋ยวตัวนี้คือน้องก่อนนะครับ โอเคอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเข้าไปที่โหมดถ่ายภาพเนี่ยเข้าไปยังไงนะครับก็กดไปที่โหมดกล้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เข้าไปที่โหมดกล้องนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็ปรับไปที่โหมดวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ดูนะครับ เข้าไปที่วิดีโอนะครับตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็ดูทางด้านซ้ายจะมี เลข30นะครับหรือว่าถ้าแตะทีนึงก็จะเป็นเลข60ประมาณนี้นะครับ หรือว่า HD ถ้าแตะทีก็จะเป็น 4K อย่างนี้นะครับ เราแนะนำให้ใช้เป็น HD แล้วก็ตัว frame rate นะครับ frame rate เนี่ยไอ้ที่เลข30เนี่ยเลข30เนี่ยมันหมายถึงว่า ภาพต่อวินาทีนะครับ30นี้หมายถึงภาพต่อวินาทีนะครับ แต่ถ้าเราไปปรับ60 frame rate เนี่ย มันจะ มีความรู้สึกว่าภาพมันไวนะครับหรือว่ามันไหลผิดปกตินะครับส่วนใหญ่นะตัดต่อเขาจะใช้ประมาณ24 frame rate นะครับแต่ว่าถ้าในมือถือเราเนี่ยก็จะใช้ไปที่30ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ ก็โหมดวิดีโอนะครับก็คือตรงนี้นะครับมันจะมีหลายโหมดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ slow motion time lapse นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่โหมดวิดีโอก่อนเลยนะครับผมโอเค ครับต่อไปก็เป็นวิธีการจับมือถือนะครับผมวิธีการจับมือถือเนี่ยเราแนะนำให้ใช้นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวบังคับขึ้นลงนะครับแล้วก็ตัว3นิ้วที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกอีกทีนะครับตัวนี้ประมาณอย่างนี้นะครับหรือว่าจะใช้ตัวนี้ประคองอีกทีว่าจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ นิ้วชี้คีบไปถ้าโทรศัพท์ใครใหญ่หน่อยก็จับอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ มันจะล็อกมือถือไม่ให้หล่นนะครับอย่างเงี้ยไม่หล่นละนะครับ วิธีการจับประมาณนี้นะครับวิธีการเดินมันก็จะนิ่งใช่ไหมครับ วิธีการจับมือถือก็จะประมาณนี้ที่ผมใช้ก็คือจะเอานิ้วชี้กับนิ้วก้อยเนี่ยล็อกไว้นะครับแล้วก็2นิ้วนี้ประกบประมาณนี้มันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา พลิกไปมาได้นะครับวิธีการจับประมาณนี้อันนี้ในโทรศัพท์ที่ ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าโทรศัพท์ใหญ่ๆมากๆเนี่ยก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับก็คือการ ถ่ายนะครับ เราจะถ่ายไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ อย่างเช่นเราจะเข้ามาเนี่ย เราก็จะถ่ายนะครับปึ๊บ เข้ามาอย่างเงี้ย ถ่ายแล้วก็ cut ถ่ายแล้วก็ cut ไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ใช้กรณีที่เรา ถ่ายเป็นเหมือน title หรือว่าเป็น activity แล้วค่อยมาพากย์ทีหลัง แต่ถ้าเป็นวิธีการทำงานนะครับ ที่เราจะต้องอธิบายอันนั้นก็อาจจะยาวได้ แต่ว่าอาจจะประมาณสัก ไม่เกิน 30 วิหรือว่า 1 นาทีก็ประมาณนี้ก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาตัดต่ออีกที เอาเสียงเอาภาพมารวมกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายยาวเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยโหลด แล้วก็ตัดต่อได้ช้านะครับ ประมาณนี้